คุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่รับชมจนจบคลิปค่ะ เหรอ รู้แล้วว่าเป็นแมว แมว แมวชื่อลิลลี่ Hello ลิลลี่ ลิลลี่ชอบคลุกฝุ่นเหรอคะ ที่ลูกใหญ่ก็มี ที่ลูกใหญ่แล้วก็มี ใครอยากกินมะม่วง <laughs> ดูสินี่ช่อ ช่อก็ ยกมือขึ้น อะไรจะดกขนาดนี้เนาะมะม่วง จ้าเอ๋ กิ่งพอลูกใหญ่ก็กิ่งลู่ถึงดินแน่เลย ใครอยากกินมะม่วง ใครอยากกินมะม่วง ใครอยากกินมะม่วงเหรอ รู้แล้วว่าเป็นแมว แมว แมวชื่อลิลลี่ กิ่งพอลูกใหญ่ก็กิ่งลู่ถึงดินแน่เลย กิ่งพอลูกใหญ่ก็กิ่งลู่ถึงดินแน่เลย ลิลลี่จะมากินมะม่วงเหรอคะ มะม่วงดกมากมาย มะม่วงดกมาก ว่าไงคะลิลลี่ ลิลลี่จะมากินมะม่วงเหรอคะ หืม ลี่ Hello ลิลลี่ ลิลลี่ชอบคลุกฝุ่นเหรอคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ที่ลูกใหญ่ก็มี ที่ลูกใหญ่แล้วก็มี อะไรเงี้ยเนาะถึงจะได้กิน รุ่นนี้สุกก่อน รุ่นนี้สุกก่อนจะเอ๋ กิ่งพอลูกใหญ่ก็กิ่งลูกถึงดินแน่เลย มะม่วงดกมากมาย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่รับชมจนจบคลิปค่ะ จ๊ะเอ๋ อะไรจะดกขนาดนั้น ลิลลี่จะมากินมะม่วงเหรอคะ มะม่วงดกมากมาย ที่ลูกเล็กก็มีที่ยังเป็นช่อก็มี มะม่วงดกมากมาย มะม่วง ใครอยากกินมะม่วงยกมือขึ้น มะม่วง ใครอยากกินมะม่วงยกมือขึ้น ก็ใหม่ๆก็ยังมีอยู่เลย ช่อเล็กๆนี่น่าจะเป็นหลังเดือนเมษา เดือนพฤษภา ใครอยากกินมะม่วงอะไรเงี้ยเนาะถึงจะได้กิน รุ่นนี้สุกก่อน รุ่นนี้สุกก่อนจะเอ๋ ยกมือขึ้น อะไรจะดกขนาดนี้เนาะมะม่วง จ๊ะเอ๋ ที่ลูกใหญ่ก็มี ที่ลูกใหญ่แล้วก็มี ลิลลี่จะมากินมะม่วงเหรอคะ มะม่วงดกมากมายเหรอ รู้แล้วว่าเป็นแมว แมวชื่อลิลลี่ <laughs> ดูสินี่ช่อ ก็เหรอ รู้แล้วว่าเป็นแมว แมวชื่อลิลลี่ ดูสิคะที่ออกช่อ มะม่วงดกมากมาย กิ่งพอลูกใหญ่ก็กิ่งลูกถึงดินแน่เลย ที่ลูกเล็กก็มีที่ยังเป็นช่อก็มี ที่ ฮัลโหลลิลลี่ ลิลลี่ชอบคลุกฝุ่นเหรอคะ เหรอ รู้แล้วว่าเป็นแมว แมวชื่อลิลลี่ ดูสิคะเพื่อนๆ แบบนี้กิ่งจะเป็นยังไงคะเนี่ย ที่ลูกใหญ่ก็มี ที่ลูกใหญ่แล้วก็มี ดกมากเลย ได้กินหลายรุ่นนั้นเนี่ย ที่ลูกใหญ่ก็มี ที่ลูกใหญ่แล้วก็มี กิ่งพอลูกใหญ่ก็กิ่งลูกถึงดินแน่เลย ลิลลี่จะมากินมะม่วงเหรอคะ มะม่วงดกมากมาย มะม่วงดกมาก ว่าไงคะลิลลี่ ลิลลี่จะมากินมะม่วงเหรอคะ ที่ลูกใหญ่ก็มี ที่ลูกใหญ่แล้วก็มี ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่รับชมจนจบคลิปค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่รับชมจนจบคลิปค่ะ ยกมือขึ้น อะไรจะดกขนาดนี้น้องมะม่วง จ้าเอ๋ ดูสิคะที่ออกช่อ <laughs> ดูสินี่ช่อ ก็ กิ่งพอลูกใหญ่ก็กิ่งลูกถึงดินแน่เลย มะม่วงดกมากมาย ที่ลูกใหญ่ก็มี ที่ลูกใหญ่แล้วก็มี ดกมากเลย ได้กินหลายรุ่นนั้นเนี่ยใหม่ๆก็ยังมีอยู่เลย ช่อเล็กๆนี่น่าจะเป็นหลังเดือนเมษา เดือนพฤษภาบิลลี่จะมากินมะม่วงเหรอคะ มะม่วงดกมากมาย จ๊ะเอ๋ อะไรจะดกขนาดนั้น อะไรเงี้ยเนาะถึงจะได้กิน รุ่นนี้สุกก่อน รุ่นนี้สุกก่อนจ๊ะเอ๋ มะม่วง ใครอยากกินมะม่วงยกมือขึ้น กิ่ง